สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 เนาะ มื้อนี้ก็สิมาในแนวทางหลักหน่วยล่างเนาะ หลักหน่วยล่างก็จะมีกันทั้งหมด 3 สูตรอีกเช่นเคย แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นเทียบชนให้เลยในคลิปเดียวกัน ก่อนที่จะไปดูสูตรเนาะ มาดูคำเตือน คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็จะมีทั้งหมด 3 สูตร ไปดูสูตรที่ 1 ก่อน สูตรที่ 1 ก็จะมีอยู่ว่าเอาตำแหน่งหลัก 10 บนบวกด้วยหลักหน่วยบน แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ 1 ก็จะเป็น 5 บวก 3 แล้วก็บวก 1 ก็จะได้ 9 ได้ผลลัพธ์ตัวที่ 1 แล้วก็ลดแต้มไปอีก 3 แต้ม ก็จะได้ทั้งหมด 4 ตัว อย่างงวดนี้ได้ 9 ลดแต้มไปอีกก็เป็น 8 7 6 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 67 ก็หลักหน่วยของเราก็เข้าอยู่ที่เลข 7 ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 1 งวดนี้ 8 บวก 2 บวกด้วยค่าคงที่ 1 ก็จะเป็น 11 ก็ลดแต้มไปอีก 3 แต้มก็จะเป็น 098 ผลรางวัลของเราก็ออกอยู่ที่ 91 หลักหน่วยล่างของเราก็เข้าอยู่ที่เลข 1 ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 2 ต่อไป 7 บวก 8 แล้วก็บวก 1 ก็จะได้ 16 ก็เอาเลข 6 ตั้ง ก็ 6 5 4 3 ผลรางวัลงวดล่าสุด 16 กันยาก็ออกอยู่ที่ 46 หลักหน่วยล่างของเราก็เข้าที่เลข 6 เดี๋ยวเรามาดูกันของงวด 1 ตุลาสำหรับหลักหน่วยล่างสูตรที่ 1 หลัก 10 บนคือเลข 1 หลักหน่วยบนคือเลข 2 บวกค่าคงที่ 1 ก็จะเป็น 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 1 ก็ได้ 4 ลดแต้มไปอีก 3 แต้มก็จะเป็น 3 2 1 1 ตุลา 66 สูตรแรกก็ได้อยู่ที่เลข 4 เลข 3 เลข 2 แล้วก็เลข 1 ต่อไปก็เป็นสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ก็เอาตำแหน่งหลักแสน หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 ของรางวัลที่ 1 แล้วก็บวกค่าคงที่ 1 แล้วก็ลดแต้มไปอีก 3 แต้ม เลขเด่นเราก็ได้ทั้งหมด 4 ตัว งวดนี้ก็คือหลักแสนคือเลข 2 บวกหลัก 10 คือเลข 5 แล้วก็บวกค่าคงที่ 1 ก็จะได้ 8 8 ก็เป็น 8 7 6 5 ผลรางวัลของเราออกอยู่ที่ 67 หลักหน่วยของเราเข้าที่เลข 7 ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 1 ต่อไปหลักแสนคือเลข 4 หลัก 10 คือเลข 8 บวกค่าคงที่ 1 ก็จะได้ 13 3 2 1 0 หลักหน่วยของเราก็เข้าอยู่ที่เลข 1 ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 2 ต่อไปหลักแสน งวดนี้หลักแสนคือเลข 9 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 7 บวกค่าคงที่ 1 ก็จะเป็น 17 ลดแต้มไป 3 แต้มก็เป็น 7 6 5 4 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 4 6 หลักหน่วยล่างของเราก็เข้าที่เลข 6 ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 3 ต่อไปงวดวันที่ 1 ตุลา หลักแสน หลักแสนคือเลข 3 หลัก 10 คือเลข 1 บวกค่าคงที่ 1 ก็จะเป็น 3 บวก 1 บวก 1 ก็จะได้ 5 ลดแต้มไปอีก 3 ก็จะเป็น 4 3 2 1 ตุลา สำหรับหลักหน่วยล่างสูตรที่ 2 ก็ได้อยู่ที่เลข 5 เลข 4 เลข 3 แล้วก็เลข 2 ต่อไปจะไปดูสูตรที่ 3 สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 ก็จะเป็นตำแหน่งหลักหน่วยของหลักหน่วยล่าง บวกด้วยค่าคงที่ก็จะมีตั้งแต่เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 9 ก็ทั้งหมดสูตรนี้ก็เข้ามา 6 งวดสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างนี้เข้ามาทั้งหมด 6 งวด ก็เดี๋ยวงวดล่าสุดเรามาดูงวดล่าสุดกันเลย งวดล่าสุดที่ออก 46 เนาะ 46 หลักหน่วยล่างก็คือเลข 6 จะมาบวกค่าคงที่ ก็จะเป็น 6 บวกค่าคงที่ 4 6 บวก 4 ได้ 10 ก็ 0 ตั้ง 6 บวก 5 ก็ได้ 11 6 บวก 6 ก็ได้ 12 6 บวก 9 ได้ 15 สรุปว่า 1 ตุลา ล่างสูตร 3 เด่นอยู่ที่ 0 1 2 5 เสร็จแล้วเราก็จะมาประกบให้เลย จะมาประกบ ไม่ใช่ประกบ เทียบชน เทียบชน นี้ให้ดูเทียบชนก่อน เทียบชนหน่วยล่าง 3 สูตรเนาะ อันนี้ก็เทียบชนให้ดู 3 งวด 3 งวดก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชน วงเล็บก็จะเป็น อันนี้เป็นตัวชน 3 สูตร ส่วนวงเล็บจะเป็นชน 2 สูตร ก็ทั้งหมด 3 งวด เข้ามาเป็นเลขเด่นหมดเลย ยังไม่ได้เป็นเลขรองเนาะ ถามว่าเลขรองมีโอกาสเข้าไหมก็มีโอกาสเข้า เดี๋ยวเรามาดู 1 ตุลาเลย สูตรที่ 1 ก็เด่นอยู่ที่เลข 4 3 2 1 ก็เดี๋ยวดูสูตรที่ 2 เลย สูตรที่ 2 5 4 3 2 สูตรที่ 3 ขอดูสูตรที่ 3 ก่อน 0 1 2 5 0 1 2 5 ได้มาแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเทียบจน 3 สูตรมีตัวไหนบ้าง เลข 4 4 ยังไม่ชน 3 สูตร เลข 3 ก็ยังไม่ชน 3 สูตร อ้าว มีเลข 2 เลข 2 ชน 3 สูตร เด่นหน่วยล่างก็อยู่ที่เลข 2 เลข 1 1ไม่มี เลข 5ไม่มี ต่อไป รองก็จะเป็น 4 3 1 5 รองมี 4 ตัว ส่วนเด่น เด่นมีตัวเดียวคือเลข 2เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เลขชน 3 สูตรคือเลข 2สำหรับหน่วยล่างเนาะ จะเข้าต่อเป็นงวดที่ 3 หรือไม่ เพราะว่า จากสถิติทั้งหมด 3 งวด เข้าเลขเด่นชน 3 สูตรหมดเลย ยังไม่ได้เข้าตัวรอง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเป็น ชุดสรุป ยังไม่ชุดสรุป เดี๋ยวทำเป็น เลขเด่นล่างก่อนเนาะ เลขเด่นล่างให้ดูก่อนว่า เด่นล่างงวด 1 ตุลานี้จะมีเลขอะไรบ้างเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ